สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศและเหตุการณ์รอบโลกนะครับประจำวันที่ 12 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ 2566 พี่น้องครับวันนี้โควิดได้ลดจำนวนลงการระบาดการแพร่เชื้อติดต่อในประเทศก็ลดลงทั้งโลกด้วยนะครับพี่น้องครับแต่เรายังคงประมาทไม่ได้นะครับมาดูกันว่าวันนี้การระบาดของโควิดทั้งโลกเป็นอย่างไรนะครับ การระบาดของโควิดทั้งโลกขณะนี้ลดลงเป็นลำดับนะครับขณะนี้จากเดิมนะครับซึ่งมีการแพร่ระบาดประมาณ 500,000 คนต่อวันนะครับวันนี้เหลือเพียง 200,000 ต้นๆนะครับและกำลังจะกลายเป็น 100,000 คนต่อวันในอีกไม่ช้านี้นะครับถ้ามาดูกันนะครับเราจะเห็นว่า ศูนย์กลางการระบาดยังคงอยู่ที่เอเชียตะวันออกครับคือญี่ปุ่นนะครับแต่ว่า จีนครับยังไม่ได้ถ้าไม่นับจีนนะครับคือจีนขณะนี้เนี่ยมีการระบาดมากที่สุดนะครับ ระบาดมากกว่าญี่ปุ่นซะอีกแต่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ให้ชัดเจนนะครับแต่ขอให้พี่น้องได้ทราบว่าจีนระบาดมากที่สุดนะครับ จริงๆแล้วญี่ปุ่นเป็นตัวโดดเด่นมากนะครับถ้าไม่มีจีนญี่ปุ่นจะระบาดมากนะครับมากมากที่สุดจำนวนของผู้ที่ติดเชื้อที่ญี่ปุ่นนะครับลดลงเรื่อยๆครับจากระดับประมาณ 200,000 รายต่อวันขณะนี้เหลือประมาณแค่ 40,000 รายต่อวันนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ที่อื่นนะครับทั่วโลกครับยังมีสหรัฐอเมริกาครับซึ่งมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณ 40,000 รายต่อวันใกล้เคียงกับญี่ปุ่นนะครับส่วนที่อื่นนี้เนี่ย ทั้งโลกได้ลดลงเป็นจำนวนมากในยุโรปหรือเพียง 20,000 รายต่อวันนะครับแอฟริกาแทบไม่มีนะครับอเมริกาใต้ยังมีประปรายนะครับอาเซียนของเรามีไม่มากนักนะครับเดี๋ยวจะดูตัวเลขในประเทศไทยครับอยู่ในกลุ่มอาเซียนนี้จะเห็นว่าน้อยลงไปเยอะนะครับทีนี้มาดูต่อนะครับเรียนให้ทราบแล้วนะครับศูนย์กลางการระบาดอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆแล้วอยู่ที่จีนนะครับมาดูต่อครับ ส่วนการเสียชีวิตครับการเสียชีวิต ไม่ได้ลดลงตาม ลักษณะของผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่นะครับของระดับโลกนะครับ กลับมีการเพิ่มขึ้นครับจากเดิมนะครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เนี่ย ลงมาเหลือประมาณ 1,500 กว่าราย 1,700 ถึง 1,500 รายต่อวันนะครับ พอต้นเดือนมกราคมครับกลับเพิ่มสูงขึ้นเป็น 2,000 รายต่อวันนะครับทั้งนี้เนี่ยอาจจะ มีอิทธิพลจากจีนด้วยก็ได้นะครับจากนั้นครับก็ลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงต้นเดือนนี้ครับลดลงมาเหลือ 1,500 คนต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นการเสียชีวิตขณะนี้ลดลง ผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ลดลงนะครับทีนี้มาดูกันต่อครับ มาดูกันต่อว่า เหตุการณ์ในจีนนะครับเรียนให้ทราบก่อนว่าขณะนี้เนี่ยญี่ปุ่นนะครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดในโลกถ้าไม่รวมจีนนะครับส่วนที่อื่นลดลงไปเป็นจำนวนมากนะครับถ้าดูในแผนที่ครับจะเห็นว่าแหล่งของการระบาดมีน้อยมากนะครับที่มี ติดเชื้อเยอะๆมีน้อยมากครับนะครับมาดูครับมาดูที่ประเทศจีนนะครับ จีนได้มีการปรับ การรักษาการป้องกันโควิดนะครับตั้งแต่ 7 ธันวาคมนะครับโดยเปลี่ยนวิธีการคิดโดยคิดว่า เดิมโควิดเท่ากับศูนย์แต่ขณะนี้จีนคิดว่าต้องอยู่กับโควิดเพราะฉะนั้นเมื่อจีนลดมาตรการต่างๆทำให้มีการระบาดเป็นจำนวนมาก ทั้งประเทศครับอย่าลืมนะครับประชากรจีน 1,400 ล้านคนนะครับที่มาดูครับ จีนหลังจาก ได้ผ่อนมาตรการนะครับก็มีการระบาดเป็นอย่างมากนะครับมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ เขาเริ่มผ่อนตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนะครับพอถึงกลางเดือนถึงปลายเดือนธันวาคมครับกับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึงจุดสูงสุดครับนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ ประมาณวันที่22ธันวาคมนะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณวันละ7ล้านคนนะครับต่อมาครับลดลงนะครับ23มกราคม1เดือนต่อมานะครับลดลงไปเป็นอย่างมากเหลือเพียง 15,000 คนต่อวันนะครับทีนี้มาดูต่อครับ ผู้ป่วยที่มีอาการหนักของจีนนะครับก็มียอดสูงสุดหลังจากนั้นนะครับจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่มากในช่วงประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนธันวาคมนะครับพอถึงผู้ป่วยอาการหนักนะครับจะมียอดสูงสุดครับ เดือนมกราคมต้นเดือนมกราคมนะครับมาดูยอดผู้เสียชีวิตครับยอดผู้เสียชีวิตก็ใกล้เคียงกับผู้มีอาการหนักนะครับจะถึงจุดสูงสุดเมื่อ4มกราคมนะครับจะเห็นว่าผู้ที่เสียชีวิตของจีนนะครับเมื่อ4มกราคมมี 4,000 กว่าราย ต่อวันนะครับ พอมาถึง ปลายเดือนมกราคมครับคือ23มกราคมลดลงมาเป็นอย่างมากครับเหลือ800กว่าราย ต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยจะเห็นว่าจีนมีการระบาดมากในเดือนธันวาคมนะครับ แล้วก็พีคของผู้การระบาดอยู่ที่เดือนธันวาคมนะครับก็ขณะนี้แต่ขณะนี้นะครับลดลงผู้เสียชีวิตก็ลดลงนะครับทีนี้มาดูต่อครับ ยังที่กังวลกันครับว่าเมื่อจีนมีการระบาดมากๆอย่างนี้นะครับสายพันธุ์กลายพันธุ์ก็ย่อมที่จะมีมากแต่ปรากฏว่าขณะนี้สายพันธุ์กลายพันธุ์ของจีนยังไม่มีมากนะครับยังอยู่แค่ระดับเดิมนะครับสายพันธุ์ของจีนนะครับก็เป็น BF.7 นะครับ จีนนี่ยังไม่เหมือนสหรัฐอเมริกาครับยังตามหลังสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับคือจีนเนี่ยสายพันธุ์หลักของจีนก็เป็น BA 5.2 กับ BF.7 นะครับแล้วก็สายพันธุ์กลายพันธุ์อื่นๆก็ไม่พบว่ามีสายพันธุ์ที่มากกว่าเดิมนะครับก็จะมีแต่สายพันธุ์กลายพันธุ์ทางตะวันตกนะครับอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งมี BQ1 และ XBB นี่เนี่ยนะครับแต่ว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกาก็ได้เปลี่ยนเดี๋ยวจะเรียนให้ทราบต่อครับเพราะฉะนั้นจีน มีการระบาดมากแต่การกลายพันธุ์ก็ไม่มากนะครับยังคงเป็นสายพันธุ์เดิมของจีนซึ่งตามหลังสหรัฐนะครับแล้วก็ จีนก็สามารถที่จะ ควบคุมครับควบคุมการระบาดได้ดีนะครับโดยใช้มาตรการต่างๆนะครับมีคนคาดการณ์ว่าในระยะหลังตรุษจีนครับในช่วงตรุษจีนและหลังตรุษจีนก็จะน่าจะมีการระบาดเป็นอีกระลอกหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่าจีนได้เตรียมการเป็นอย่างดีนะครับก็ขณะนี้ก็ไม่มีการระบาดในระลอกนั้นก็มีแต่ว่าการระบาดของจีนได้ลดลงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูครับมาดูในประเทศไทยนะครับประเทศไทยเรานะครับการระบาดลดลงอย่างเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วครับซึ่งเรามีการ รายงานการระบาดของเราเป็นรายสัปดาห์นะครับผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ในโรงพยาบาลนะครับลดลงนะครับลดลงเป็นอย่างมากเลยจากเดิม90ก่อนหน้านี้นะครับ90คนต่อวันหรือเพียง47คนต่อวันประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับเดิมก่อนหน้านี้นะครับ1สัปดาห์ก่อนหน้านี้ เสียชีวิต6คนต่อวันทั้งประเทศนะครับเหลือ4คนต่อวันนะครับทีนี้มาดูในกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครเองนะครับเราพบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าโรงพยาบาลนะครับ เหลือเพียง12รายต่อวันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าการระบาดของไทยเราขณะนี้ลดลงเรื่อยๆ รวมทั้ง เรามีการผ่อนปรนมาตรการต่างๆนะครับให้มีการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยมากนะครับก็ยังไม่มีผลนะครับที่จะทำให้การระบาดเพิ่มขึ้นก็แสดงว่าพี่น้องเราประการที่1มีภูมิต้านทานดี2เรายังป้องกันตัวเองนะครับจะเห็นว่า พวกเรายังคงสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับอันนี้ทำให้บ้านเราครับ อย่างตัวเลขที่ให้ทราบแล้วนะครับการเสียชีวิตเหลืออยู่เพียง4คนต่อวันนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งประเทศเหลือเพียง67คนต่อวันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าการระบาดของ COVID-19 ทั้งโลกและทั้งประเทศนะครับได้ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับทีนี้มาดูครับสายพันธุ์กลายพันธุ์เป็นที่น่า ทั่วโลกครับวิตกกังวลกันว่าสายพันธุ์กลายพันธุ์นี้ถ้ามีการกลายพันธุ์เรื่อยๆก็อาจจะมีการดื้ออาจจะมีการ ระบาดระลอกต่างๆนะครับก็ปรากฏว่าขณะนี้สายพันธุ์กลายพันธุ์ เป็นการกลายพันธุ์ของโอมิครอนเท่านั้นนะครับสายพันธุ์แอลฟาเบต้าไม่มีแล้วไม่มีเหลือแล้วนะครับมีเหลือก็บ้างน้อยน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้สายพันธุ์กลายพันธุ์จะอยู่ที่ โอมิครอนนะครับสายพันธุ์กลายพันธุ์ของสหรัฐและของยุโรปนะครับเรียนให้ทราบว่า ประเทศเหล่านี้จะเป็นประเทศที่นำประเทศอื่นๆนะครับการกลายพันธุ์ของสหรัฐอเมริกาวันนี้นะครับ สายพันธุ์ที่ระบาดเป็นหลักของสหรัฐอเมริกาก็คือ XBB 1.5 นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการระบาดอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถที่จะหลบเลี่ยงภูมิต้านทาน ก่อนหน้านี้ได้เป็นอย่างดีดีมากๆด้วยนะครับทำให้มีการระบาดอย่างรวดเร็วในสหรัฐนะครับแล้วก็ขณะนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับนะครับ จากตัวเลขเมื่อวันที่ 28 มกราคมนะครับ ก็ XBB 1.5 มีถึง 61% และกำลัง จะระบาด ไปทดแทนสายพันธุ์อื่นนะครับก็จะมี BQ 1.1 กับ BQ1 หรือ XBB เองนะครับลดลงไปเรื่อยๆนะครับ BQ 1.1 ก็เหลือเพียง 21% เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับสหรัฐอเมริกาก็จะมี XBB 1.5 ระบาดทั่วนะครับแล้วก็จะลามไปยุโรปนะครับยุโรปก็จะตามหลังตามสหรัฐนะครับแล้วจะ XBB 1.5 นี้อาการไม่รุนแรงไปกว่าเดิมนะครับติดง่ายกว่าเดิมนะครับ แต่มีคุณสมบัติคือหลบเลี่ยงภูมิต้านทานที่เคยมีมาก่อนได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ ถ้าฉีดวัคซีนได้ครบนะครับก็จะลดการ สูญเสียการเสียชีวิตเป็นอย่างดีครับนะครับ ทีนี้ผ่านจากสหรัฐอเมริกามาแล้วมาดูที่จีนครับจีนมีการแพร่ระบาดมากการแบ่งตัวของโควิดก็มีมากนะครับจึงเป็นที่คาดการณ์ว่าเป็นที่เฝ้ามองครับว่า เฝ้าระวังว่าจะมีสายพันธุ์กลายพันธุ์ใหม่ไหมก็ปรากฏว่าจีน ไม่มีนะครับไม่มีสายพันธุ์กลายพันธุ์ใหม่นะครับยังคงเป็น BA 5.2 และ BF7 นะครับเพราะฉะนั้น จีนก็อาจจะมีการระบาดแพร่เข้ามาของ BQ1 และ XBB หรือ XBB 1.5 ได้ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาที่จีนนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปได้เลยว่าถึงจีนจะมีการระบาดมากแต่การกลายพันธุ์ก็ไม่ได้มีการกลายพันธุ์มากกว่าเดิมยังอยู่ในลักษณะเดิมๆก็คือโอไมครอนทั้งหมดนะครับส่วนประเทศไทยเรานะครับประเทศไทยเราสายพันธุ์กลายพันธุ์เราเป็น BA 2.75 เป็นส่วนใหญ่ครับนะครับแล้วก็กำลังจะไปทดแทน BA.5 นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็ยังตามหลังสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ ขณะนี้เองนะครับเราก็คงจะเห็นว่าถึงแม้ว่าจะเป็น XBB 1.5 ที่จะมีการระบาดต่อมานะครับอาการก็จะไม่รุนแรงมากในระยะหลังๆครับโอมิครอน ที่มีการ ระบาด มีการกลายพันธุ์และมีการระบาดมาก ในหลังๆนี้นะครับอาการจะน้อยมากโดยอาการจะไปคล้ายหวัดหรือไข้หวัดมากขึ้นทุกทีนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่หลายคนไม่มีอาการหลายคนมีอาการน้อยครับนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผู้สูงอายุครับยังจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะครับเพื่อป้องกันการเสียชีวิตครับนะครับทีนี้มาดูต่อครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทราบแล้วนะครับว่าวันนี้ COVID-19 ลดความรุนแรงลงนะครับแล้วก็ อาจารย์ยงภู่วรวรรณครับได้เรียนให้ทราบว่าต่อไปโควิดนะครับอาจจะเป็นโรคประจำฤดูกาลอาจจะฉีดวัคซีนแค่ปีละครั้งนะครับ จะยังไงก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับวันนี้เรายังคงต้องป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็ยังมีครับการฉีดวัคซีนการฉีดวัคซีนก็มีที่สถาบันโรคผิวหนังนะครับตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ฉีดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับพี่น้องเดินไปฉีดได้เลยครับแล้วก็กทมก็ฉีดทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับพี่น้องก็ถ้าใครจะฉีดวัคซีนก็ไปฉีดซะใครฉีดไม่ครบฉีดให้ครบนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องป่วยนะครับป่วยก็ตามใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านเองนะครับขณะนี้โควิดได้ลดความรุนแรงลงไปเป็นอย่างมากนะครับแต่ยังคงประมาทไม่ได้นะครับจะเห็นว่า เมื่อลดลงขณะนี้องค์การอนามัยโลกยังไม่ประกาศนะครับว่าเป็นโรคประจำถิ่นนะครับยังคงใช้หลักการเดิมว่าเป็นภาวะฉุกเฉินทางการสาธารณสุขในขณะนี้อยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่ามีการเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นในตอนต้นเดือนมกราคมนะครับแต่ขณะนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆกำลังลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปครับนะครับแต่ว่า ก็อย่าประมาทครับนะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ